อ่าสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับผมครับ
เอ้ยน้องชายอ่ะฮะ
วอ ซี
ฮะ
BKC นะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาจัดกิจกรรมเซิร์ฟนี้นะครับ ใครสนใจลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เข้าโพสเลยครับเข้าโพสเลยครับ
แอดมันฟันเขาเท่าไหร่มีดอ่ะ
เอ๊ะกิจกรรมอะไรเนี่ยแอด
เอาวิ่งเข้าโพสเลยวิ่งเข้าโพสเลยเดี๋ยวผมแจกมีดให้ในโพส
มันฟันกี่ทีตายแอด
แม่งหมัดแม่งอย่างรัว
เอาไปคนละเล่มครับเอาไป
เข้าอยู่แบบ
พี่โต้
คนละเล่ม อย่าเพิ่งฟันกันอย่าเพิ่งฟันกัน
อีโต้อะ ให้มัน
เอาไป
รีบตก
แรงไหม
คนละเล่ม
เออโคตรเท่อะ
นี่นะตรงนี้ครับตรงนี้
เริ่ม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ยังยังพูดเล่นพูดเล่น
เริ่มที่เลยกูตกใจไม่หมดเลยสัตว์
โอ้โห
จะจะอยู่มุมไหนก็ได้จะเอายังไงก็ได้แต่ห้ามออกโพสนะครับ ตามนี้นะ หามุมกันเลย
ครับ
อ่าแต่พร้อมกันยังพร้อมกันยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ่าพร้อมแล้วใช่ไหม
ถ้าคนสุดท้ายได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับหนึ่ง สองเริ่มครับเริ่ม
นี่พวกกันปะเนี่ย
อีโก้จะสับหน้า
ห้ามตีกันนะครับห้ามตีกันนะ
เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้วครับ
ทำไมเขาลุมฟันผมอ่ะ
โอเคที่หนึ่งเข้า safe zone เลยครับ
ทำไมเขาลุมฟันผมอ่ะ
แตก
เย้ยกูแตก แตก
พุต้า
แตกเลย แตกเลย
เจออีโป้สับหน้าอีแก่
เป็นบานเลยอ่ะขอเก็บเซ็ตด้วยดิ
อ่ะมา trade ที่ผมนะครับคนที่ได้ที่หนึ่ง
ผมก็เก่งเลยว่ะ
เฮ้ย
ฮัลโหลครับทำกิจกรรมกันอยู่ครับขอร้องอย่ากวนครับ
อีโต้เจ็ดร้อยอ่ะคิดดูดิโอ้โห
โอ้ให้เซตล้านเลยเหรอแม่งโคตรสุดยอดอ่ะได้ได้อะไรอะนาย
แป๊บนึงแป๊บนึงครับ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
พี่แบ๊กครับ พี่แบ๊ก
มาใครใครอยากเล่นกิจกรรมไปเปลี่ยนตัวเป็นตัว B มานะครับใครอยากเล่นกิจกรรมไปเปลี่ยนตัวเป็น
นายได้อะไรวะนาย
ได้
ตัว B มาครับ
ดูหน่อยขอดูหน่อยเดี๋ยวขอดูหน่อยเดี๋ยว
แต่กล่อง ได้กล่องได้กล่อง
อ่าคืนคืนดีโต้ผมด้วยครับคืนดีโต้ผมด้วย
เออแตกไป
นายนายนายขอดูหน่อยเดี๋ยว
ได้กล่อง
ใครไม่มีตัวละคร B ก็มาที่ผมได้ครับ
เนี่ยได้กล่อง
อ๋อเป็นกล่อง
ขอห้ามซื้อกัน
ห้ามตีกันนะครับ ห้ามตีกันนะครับ เอ่อเอ่อเดี๋ยวผมจะจัดอีกรอบนึงครับ เก็บปืนแล้วครับ เก็บปืนก่อน เก็บปืนก่อน
เขาเรียกว่าหาพวกไว้ก่อนครับแต่ไม่มีตี้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเด้อ
เรียกว่าเพื่อนเหลื่อม
เดี๋ยวจัดให้อีกรอบนึงจัดให้อีกรอบนึง
เอาว่าผมไม่ได้ตี้อ่ะเออเออก็ถูกอยู่แล้วด้วย
อ่าอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
ผมผมอยากได้พื้นที่กว้างๆกว่านี้
ได้ได้ได้ เดี๋ยวรอบนี้ตึกฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวรอคนมาทีเดียวก่อน
ตึกไหนอ่ะ
ใส่ใส่เซตเอแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
เอเอผมไม่มีแล้วอ่ะแอด
เอาวิ่งวิ่งเข้าไปเก็บในโพสต์น่ะ มีคนเก็บไปยังอ่ะ เดี๋ยวไปดูให้ มันเป็นคนเก็บไปหมดแล้ว ใครมีเซตเอเยอะก็แบ่งให้เพื่อนได้ครับ ใครมีเซตเอเยอะแบ่งให้เพื่อนได้ พอดีผมไม่มีนะ <laughs> ผมจนนะผมผมจน
ผมได้ครับแอด
แอดจนเค
รอแป๊บนึงนะครับ รอแป๊บนึง
จากตรงของเลย
เตรียมเตรียม เตรียมยา เตรียมไอ้นี่ให้พร้อมเลยครับ เตรียมยาใส่เซตเอให้พร้อมเลยครับ เพราะเดี๋ยวผมแจกมีดให้ drop มีดคืนผมด้วย drop มีดคืนผมด้วย
แบ็คแบ็ค แบ็คเขาของมันดิแบ็ค
เอามาเก็บบิโต้ไปคนละชิ้นนะครับ คนละชิ้นนะครับ อ่าได้กันครบไหมครับ ได้กันครบไหม อย่าเพิ่งฟันกันนะ อย่าเพิ่งฟันกันนะ
เลือดมันร้อนวัยรุ่นติดจริง
เออปะ
มาได้อ่ะ มา มา มาเล่นตึกฝั่งนี้ครับ ตึกฝั่งนี้ ตามผมมาเลยครับ ตามผมมาเลยวัยรุ่น
เฮ้ยนายรีบเหรอ
มันไม่เช็คเช็คเช็ค
อย่าเพิ่งฟันกัน อย่าเพิ่งฟันกัน อย่าเพิ่งฟันกัน
วัยรุ่นติดขิงอย่างเงี้ยแหละ
ใจเย็นวัยรุ่น
เอ้ยกูจะแตก
<laughs>
เอากูแตก
เอาเฮ้ย
เอา เอาเฮ้ย
วัยรุ่นติดขิง
เนี่ยเล่นเล่นระหว่างสองห้องนี้ครับ หาเลย อยากได้ที่กว้างๆใช่ไหม ห้ามลงไปด้านล่างนะครับ ลงไปด้านล่างก็ถือผมถือว่าไม่ให้เล่นแล้วนะ
ขึ้นบนก็ไม่ได้ใช่ปะ
ขึ้นบนก็ไม่ได้ครับ ให้เล่นระหว่างสองห้องนี้ครับ จุกกันไปจุกกันมาได้ครับ ระหว่างสองห้องนี้ อยากได้พื้นที่กว้างๆ
แอร์ตรงผมอ่ะแอร์ แอร์ตรงผมอ่ะ
เล่นไม่ได้ครับ เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้
โอ้จะแอบซะหน่อย
เขาบอกว่าขึ้นข้างบนไม่ได้มึงยังโง่
อะไรมันอยู่ตรงไหน
ลงมาครับ ลงมา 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 ให้ความร่วมมือด้วยครับ
เฮ้ย
เอ้ยเรามาวางแผนดีกว่าเรามาวางแผนดีกว่า
โหลห้ามขึ้นมาข้างบนครับ
แล้ว
เตือนครั้งที่หนึ่ง
พี่ตีนะแอดนะ
ห้ามตีกันครับ หาหาที่แอบที่หาที่แอบในห้องเลย
ตีแต่ ผมมีมิตรภาพอะแอด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฟันไม่ตาย
ผมไม่ได้
ไม่ได้ครับตีกันไม่ได้ครับผม
ทำแต่ผมไม่ตีแอด
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไอ้แบ๊ก
จะ ไม่ผมจะเริ่มจัดแล้วนะเร็วๆอยู่กันเป็นที่หน่อย
โอเคครับ
ฮัลโหลคนนี้จะเล่นปะเนี่ย จะเล่นไหม ก็คือไปอยู่ข้างล่างอะครับเล่นระหว่างสองห้องอะ
เล่นฟันกัน
ใคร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 ก็ได้อธิบายให้เขาหน่อยทีมอธิบายให้เขาหน่อย
แอนแล้วมันร้อนอ่ะ
เออมันร้อนอย่าทำพี่เลยน้องโอ้
เอาคุณล่วง
อ่าโอเค บอกเขาด้วยว่าห้ามขึ้นข้างบนนะ โอเคพร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมเหรอ
เอาละ
ฮัลโหลพร้อมแล้วนะ
พร้อมเหรอ
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองเริ่มครับผม
เอ้า เขาไม่ไปกันนะห้องนั้นอะ
อย่าแอบครับอย่าแอบอย่าแอบครับอย่าแอบไปฟันด้วย
แอดมันพวกกันอะ มันไม่ฟันกันอะแอด แอดไม่ฟันกันอะ
เขาก็ฟันกันอยู่นะ
ไม่ไม่มันมันลุมอะ
อย่าร้อง
กูกูพูดเท่าที่กูเห็นกูเห็นแล้วก็พูดแล้วแหละ
อ๋อ
แม่งปีมาหากูสองตัว
เอาเดี๋ยวผมอ่า ให้ทำอีกรอบหนึ่งนะรอบนี้ขอแบบไม่ตีไม่อะไรกันนะ ถ้าเจอกันก็ฟันนะ ถ้าเกิดผมเห็นแล้วก็ตัดสินเลยนะ
แม่งอยู่อยู่ อยู่ อยู่ห้องเดียวกันไม่ฟันกันอะ
ถ้าเกิดรอบนี้ผมเห็นแล้วผมตัดสินเลยนะผมไม่ไม่ให้ของเลยนะถ้าชนะ ให้ความร่วมมือกันด้วยครับ เทรดมาเทรดมา คืนนี้โต้มาให้ผมด้วยครับ คืนนี้โต้มาให้ผมด้วย รอบนี้ผมขอห้องเดียวเลยครับ
อืมตาย
ไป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 ตึกที่เดิมแต่ขอห้องเดียวเลยครับ
ทิ้งมีดเลยแอด
มีใครยังไม่ได้บ้างบอกผมได้
ไม่ขอโทษ
เอ้า โอ้มีคนฟันอ่ะ
ไม่ไม่เราฟันอยู่นายวิ่งมาขอโทษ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 
เรียบ เรียบร้อยแตกหนึ่ง
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไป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 รอในห้องเลยครับไปรอในห้องเลย
เราฟันอยู่ นายวิ่งมาทำไมอ่ะใช่
อ้าวทำไม
รอในห้อง
ไหมเพื่อน
ใส่เซตบีอ่ะ
ใช่ไหมเลิฟ เลิฟใช่ไหมเลิฟ
ว่าว่า
ใช่ปะ
อะไรวะ
ใช่ปะล่ะ มึงมาต่อยกูมากูให้หมดเลย
ฮัลโหลมาเอามีดที่ผมด้วยมาเอามีดที่ผมด้วย
วัยรุ่นสี่คิงเขาไม่เขาไม่ได้มีดหรอก เขาเล่นแต่หมัด แต่มีดมาก็ดี
มาสองไม่กลัวอยู่แล้วเรื่องหมัดอ่ะ
ใครใครใครยังใครยังไม่มีมีดบอกผมได้
เฮ้ยเล่นมีจะมีอะไรเอ้ย
ฮัลโหล
วัยรุ่น
ใครใครยังไม่มีมีดมาเอาที่ผมครับ ใครยังไม่มีมีดมาเอาที่ผม มาเล่นในห้องนี้ครับมาเล่นในห้องนี้มาเล่นในห้อง
เฮ้ย
ปืนมันลั่นอ้าว
ไอ้แบ็คขอโทษแบ็ค มึงไม่ใส่เพชรล่ะ
อ้าว อ้าว
มันไม่ใส่เพชรอ่ะ แบ็คน้องชาย มันตื่นจะรับไหลดิ
เฮ้ยถือมีดทำเหี้ยอะไรกูตกใจ
ขอฟันทีนึงเป็น เป็นเอ่มเป็นพิธีเป็นพิธีฟันทีนึง เป็นพิธีเป็นพิธีเป็นพิธี
อ่าเดี๋ยวผมจะตั้งโล่ไว้ให้จุกนะ
เป็นพิธีเป็นพิธี
เดี๋ยวตั้งตั้งเยอะๆเลย
แต่รอบนี้ต้องฟันกันนะถ้าผมเห็นไม่ฟันกันผมยิงทิ้งเลยนะ
เอาเราจะฟันทิ้งทำไมล่ะนาย
มาทดสอบว่ามันถึงเท่าไหร่
รีบๆมาครับก่อนที่ บังเกอร์จะรี
ไม่จะฟันโล่ทำไมล่ะ
เดี๋ยวฟันโลทำไมเออ
เออ เราขอโทษได้ปะล่ะเออเราขอโทษได้ปะล่ะ
ขอชนะสักครั้งได้ไหมวะกูไม่มีของเล่นแล้วเนี่ย
เอา
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนายฟันเราทำไงอ่ะ
เอาหาหามุมอยู่เลยหามุมอยู่เลย
เอาเอาเจ็บนะเจ็บนะ
กูหาผมอยู่ไม่ได้เลยเนี่ยอยู่กับตรงนี้แล้วกัน
ฮัลโหลเล่นในห้องครับฮัลโหลแบ็คได้ยินเปล่าเล่นในห้อง
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
เล่นในห้องครับผมเล่นในห้องเอาเลยครับห้องเดียว
อยู่ด้วย ไอ้แบ็คไปไกล แบ็ค
ฮัลโหลเอายังเอ่ยพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อม
หนึ่งสองเริ่ม เอาเลยครับเอาเลย ฟันกันครับ ฟันกัน ห้ามตีกัน ฟันนะครับ
กูตายคนแรกตลอดเลยมันเป็นอะไรวะ
เฮ้ยนายแม่งเก่งเลยเฮีย สุดยอดเลยว่ะ
อ่าไป safe zone เลยครับ ไป safe zone แล้วไป safe zone เลย สรุปเมื่อกี้ใครได้นะ
ได้ผมได้
โอเค ไป safe zone เลยครับ
ได้แล้ว
ขอเล่นปืนด้วยตาน่ะ
เอ้ยขอขอกล่องหนึ่งได้เปล่า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมแจกให้ครับ คนคนที่เข้าร่วมกิจกรรมอ่ะผมแจกให้อยู่แล้วครับ
ผมครับผมเขาโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
นายแม่งน่ารักว่ะเป็นแฟนกับผมนะ
trade เดี๋ยว trade ให้คนที่ได้ที่หนึ่งก่อน คืนนี้โต้มาให้ผมด้วยครับ
อีอีอีตรงนี้เป็นเป็นเป็นเซตอะไรอ่ะ
เป็นของเอาไว้ทำกิจกรรมครับผม
อ๋อ
โอเค คนคนที่ไม่ได้ของอะไรเลย trade trade มาให้ผมหน่อย
ขอกล่องหน่อยครับขอกล่องครับ
trade trade มาเอ trade ที่ผมเลยครับ คนที่ไม่ได้อะไรเลย
ต่อแถวต่อแถว
ขอบคุณครับ โอ้โอ้กล่องแล้วหนึ่ง โอ้ ผมครับ
สวย